สำหรับคนที่มีรถครับต้องเบิ่งคลิปนี้ครับมื้อนี้ช่างป๊อปเซอร์วิสสิมาแนะนำวิธีขั้นตอนดูแลรถอีกแบบหนึ่งที่หลายช่างบ่เคยบอกเนาะเราก็ถ้าจุดนี้มีปัญหานี่ก็สิเฮ็ดให้เครื่องรถเฮาพังได้นะครับเอาบัดนี้ช่างป๊อปสิอธิบายเพราะว่ารถผมเอามาซ่อมอยู่นี่นะครับนำช่างป๊อปนี่นะครับเอาให้ช่างป๊อปอธิบาย อาการนี่เนี่ย
ครับผมอาการรถคันนี้คือว่าใส่ไปโดนนะครับ แล้วก็หนึ่งที่คนที่บ่ค่อยเบิ่งกัน คือโตพัดลมครับ ฟรีปั๊มครับ ตัวนี้ครับ
ฟรีปั๊มวะดิ
เขาเอิ้นฟรีปั๊มครับ เนี่ย
พัดลมดูดอากาศ
แมนดูดอากาศที่ดูดระบายความร้อนนี่ครับยามเราขี่ไปไกล
ดูดหรือระบายนี่มันดูดหรือมันระบาย
มันระบายครับ มันเป่าเข้าไปพุ่นครับมันดูดบ่อน้ำแล้วก็มันก็เป่าเครื่องมันเป่าไปพุ่น
แล้ว เป่าเข้าไปพุ่นอ๋อ เป่าให้เครื่องเย็น
ครับ ไอตัวเนี่ยมันจะมักมีปัญหาถ้าเกิดรถเก่าๆไปแล้วจักหน่อยนะครับให้เฮามือจับเบิ่งจังซี่นะครับ คันมันหนืดๆหนืดๆนี่ถือว่าใส่ได้ครับ ถ้าบางคันนี่มันสิหมุนได้ถือว่ามันลื่นไปเลยนะครับ เวลามันหมุนเนี่ยมันสิบ่กินลมครับ มันเฮ็ดให้สามารถเฮ็ดให้เครื่องเฮาความร้อนขึ้น แอร์ก็สิบ่เย็น แล้วรถนี่สามารถน็อกได้ครับ นี่แหละครับ
นอกกลางทางได้
นอกกลางทางเลยครับคันนี้ก็เกือบแล้วครับ แต่อันนี้ได้เติมไปเรียบร้อยแล้วครับ เติมน้ำยาฟรีปั๊มเรียบร้อยแล้วครับ
น้ำยาฟรีปั๊มกับบ่แพงเนาะ
น้ำยาฟรีปั๊มบ่แพงครับหลอดหนึ่งบ่ถึง100ครับ
ตอนนึงบ่ถึงร้อย
ครับผมนั่นแหละ
แต่มันซ่อมกับเบิดบ่หลาย
นอกเหนือ ครับ
เพราะว่า
ซ่อมเบิดบ่หลายแต่ว่าคันเฮาบ่ดูแลตัวนี้นี่มีสิทธิ์เครื่องพังครับ เบิด หลายหมื่นครับ บ่ต่ำกว่า 2-3 หมื่น ครับผมนี่แหละ
อันนี้เป็นอาการจริงของรถคันนี้นะครับเอามาแนะนำเพราะว่ารถผมใส่เองนะครับเราก็เดินทางไกลตลอดเนี่ยก็จะเห็นว่า ช่างป๊อปมาเช็คให้ก็คือ ตัวฟรีปั๊มตัวนี้ มันหมุนตามนะครับคือเขาเอามือหมุนเรามันบ่เหนืดนะครับพอหมุนปุ๊บมันก็หมุนตามไปเลยเห็นบ่
ครับแมน
หมุนลุยๆไปเลยบัดนี้เขาต้องถอดตัวนี้ออกมา
ถอดออกมาครับ
ถอดออกมาเพื่อที่สิเอามาหยอด
หยอดกาวใหญ่หยอดน้ำยาฟรีปั๊มมันเข้าไปไหมครับแมนครับ
น้ำยาฟรีปั๊มเป็นหลอดน้อยๆ
หยอดน้อยๆนะครับ
หลอดน้อยๆน้ำยาฟรีปั๊มอยู่กลางๆเพราะฉะนั้นก็เป็นอีกอาการหนึ่งของคนที่มีรถเด้อครับเด้อที่ต้องเช็คให้ได้ครับว่า
ครับ
ไอตัวพัดลมดูดอากาศหรือระบายอากาศตัวนี้มันยังใส่ได้ดีบ่คำว่าใส่ได้ดีนี่คันถ้าบ่หมุนเบิ่งก็สิบ่รู้แม่นบ่
ครับ บ่รู้ครับทั่วไปที่บ่ค่อยสังเกตกัน
เพราะว่า คันแม่นสตาร์ทเครื่องติดนี่มันก็สิติดของมัน
หมุนครับแต่ว่าหมุนบ่แห้งมันสิบ่กินลมครับมันเวลาเฮาไปมันสิไปตามรอบเครื่องเวลารอบเครื่องไปแห้งถ้ามันบ่หนืดแบบเนี้ย
หมุนอยู่
มันก็สิลื่นมันก็สิเป็นฟรีทิ่มไปซื่อๆนะครับมันสิบ่กินมันสิบ่ระบายความร้อนนะครับ
ยับเข้ามาเบิ่งใกล้ๆนะครับอันนี้คือประกอบแล้วเนาะมันอาจจะเห็นบ่ชัดเนาะ
ครับผมเนี่ยมันจะหนืดๆเอามือจับเบิ่งมันสิเป็นหนืดๆจังหน่อยครับ นี่แหละครับ
ครับอันนี้ถือว่าเป็นอีกเกร็ดความรู้หนึ่งนะครับที่เป็นเกร็ดความรู้เล็กๆน้อยๆแต่ว่าคิดว่าสิมีประโยชน์นะครับมื้อนี้เฮาอยู่ที่อูช่างป๊อปนะครับตอนนี้ป้ายก็บ่ได้มี ช่างป๊อปเซอร์วิสนะครับก็พร้อมที่สิบริการนะครับอันนี้มีบริการออนไลน์พร้อมเนาะออนไลน์หมายถึง รับลูกค้าต่างจังหวัดนำ
ครับผมมีครับลูกค้าต่างจังหวัดก็มาเข้ามาเรื่อยอยู่ครับ
ส่วนมากลูกค้ามาเฮ็ดหยังแหน่มาต่างจังหวัด
ก็ service ส่วนมากก็เรื่องปั๊มครับปั๊มดีเซลพวกปั๊มหัวฉีดนะครับครับผมอาการรถแล่นบ่ออก
แสดงว่าอยู่นี่ ปั๊มหัวฉีดนี่เฮ็ดเรื่องปั๊มพร้อม
ครับผมปั๊มหัวฉีดเฮ็ดครับ
อ๋อ เอานะครับมื้อนี้นะครับ ปัญญาพาเลาะกับผ้ามาเอาอาการของรถของคนที่มีรถนะครับรถเก๋งก็เป็นคือกันบ่นี่
รถเก๋งเป็นพัดลมไฟฟ้าครับรถเก๋งสิบ่มีฟรีปั๊มแบบนี้ครับ
อ๋อเป็น
รถเก๋งส่วนมากสิเป็นพัดลมไฟฟ้าครับ
สิมีแต่รถกระบะอันบ่
ครับส่วนมากกระบะเครื่องดีเซลสิมีทุกรุ่นเลยครับตั้งแต่รถเก่าขึ้นมาเลยครับมีทุกรุ่น
เราวันนี้มันโดนปานใดมันมักสิมีอาการนี่รถสิต้องเก่าประมาณใด
รถนี่ต้องอยู่ประมาณ200,000โลต้องเช็คแล้วครับตัวนี้150,000ถึง200,000โลน้ำยาตัวนี้มันมักสิ
อ๋อ 150,000 ถึง 200,000 กิโลเมตร
แมนครับ
คือน้ำยาตัวนี้สิเบิด
ครับ
น้ำยาฟรีปั๊มพัดลมนี่สิเบิด
มันสิเริ่มอ่อนตัวมันแล้วครับมันสิบ่หนืดคือเก่าแล้วครับมันสิบ่กินลมแล้วครับ
ผมก็ใส่รถมาโดนแล้วเนาะก็เพิ่งรู้จักน้ำช่างป๊อปนี่แหละนะครับเอาข้างสั้นถือว่ามื้อนี้ช่างป๊อปเซอร์วิสนะครับเอาความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากตอนพี่น้องเดี๋ยวสิมีความรู้ดีๆอีกหลายอย่างนะครับสำหรับช่างป๊อปเพราะว่าเพิ่นเป็นคนที่ไปเฮ็ดงานอยู่กับอู่รถแท็กซี่นะครับไปเฮ็ด ซ่อมอยู่อู่รถแท็กซี่ไปซ่อมอยู่หลายอู่นะครับเพิ่นไปเฮ็ดมาฝีมือฉกาจฉกรรจ์นะครับที่ หลายช่างเฮ็ดบ่ได้เอามานี่ช่างป๊อปแก้ไขปัญหาให้ได้เอาถือว่าเป็นการประชาสัมพันธ์อู่ให้เพิ่นนำเพราะว่าเพิ่นให้เก็บความรู้กับเฮาแล้วถือว่าประชาสัมพันธ์นำนะครับเอาสั่นมีหยังฝากพี่ฝากน้องช่างป๊อป
ครับผม กะ ดูแลรักษารถเจ้าของนะครับตามที่บอกกันแหละครับมันบ่มีหยังหรอกครับคันเฮาดูแลมันดีก็ ถึงมันสิเก่าหลายปีเฮามันดูแลพวกซุ่มหมู่เนี่ยที่แนะนำไปนะครับบ่ให้มันขาดหายนี่รถเฮาสิใช้งานแบบถึงพังก็สิซ่อมบ่หลายบ่แพงอะครับ ครับผม
มีน้ำมันเครื่อง
น้ำมันเครื่อง
มีน้ำหม้อน้ำ
หม้อ แมนหม้อน้ำแล้วก็
น้ำมันหม้อแบต
น้ำกันแบตเตอรี่
น้ำกันแบตเตอรี่ยังบ่ <laughs> เว้าอยู่นี่ก็ได้
ครับผม น้ำกันแบตเตอรี่แล้วก็
เดี๋ยวสิได้เติมอีกนี่
น้ำมันเครื่องเท่านั้นแหละครับ
<laughs> อันนี้เด้พวกน้ำมันเบรกน้ำมัน
บ่มีหยัง น้ำมันเบรกไอตัวนี้
power
ครับผมน้ำมันเบรกน้ำมัน power ทั่วไป ซุมหมู่นี้มันบ่ค่อยมีปัญหาปานใดดอกครับ บ่ส่งผลปานใด
แต่ก็ต้องเบิ่งอยู่เรื่อยอยู่
แต่ก็ต้องเบิ่งครับ
แล้วก็พัดลมฟรีปั๊มนี่ต้องห
ฟรีปั๊มแมนครับ
มุนปกติ
ต้องเหนืดครับ
ต้องเนิดหมายความว่า บ่หมุนไปน้ำมือกันเฮาเอามือหมุนนี่ต้องบ่หมุนไป
แมนครับมันสิบ่ลื่นครับ
ขันมือหมุน
มันสิบ่ลื่นคือยังใบพัดพัดลมเฮานี่ครับ
ขันหมุนลอยๆไปน้ำมือนี่แสดงว่าเริ่มเสียแล้ว
แมนครับถูกต้องครับ
โอเคเอาสำหรับคลิปนี้เอาประมาณนี้ครับพี่น้องสำบายดีอยู่ดีมีแห้งครับ